Hello สวัสดีทุกชีวิตครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผม Mister Morgan มาอีกแล้วครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับแบนโจ คุณผู้ชมครับแบนโจเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่หลายคนสงสัยครับ มันคืออะไร เราเรียกกันว่า Tone Ring หรือว่า Tone Ring นั่นเอง คือมันมีเหล็กอยู่ข้างในครับ เหล็กอยู่ในนี้นะตัวนี้อาจจะเห็นลางๆนะฮะมันมีเหล็กอยู่ข้างในเป็นวงกลม
ยี่สิบรู
อ่าคราวนี้แน่นอนครับ คุยกับผมเนี่ยยังไม่พอฮะผมต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะปรมาจารย์ด้านนี้มาคุยกับผมเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมอร์แกนสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมทอมแบนโจครับ
อาจารย์ธร อาจารย์ธรแบนโจ อาจารย์ธรเนี่ยถือกีตาร์เอ้ยถือแบนโจตัวนี้
นะทีนี้เบาสามโลเลยมั้งเนี่ย
นะครับ มี Tone Ring เล็กๆนะอาจารย์
อ่าเล็กๆอันนึงประมาณสองเซนนึง
ครับ
เล็กๆครอบข้างใน
อยู่ อยู่ในนี้
ขอบขอบเล็กนี่ฮะ
ก็อยู่ตรงตำแหน่งนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะแต่ตัวนี้
ตัวนี้โทลิงหนา
หนา
หนาแล้วก็ครอบครอบเป็นระหว่างความสูงของคนตัวเนี้ยประมาณนิ้วกว่า
ครับ
นิ้วกว่าแล้วก็มันจะเป็นแบบมุมป้านเนาะเป็นครอบเลยอะความหนาความกว้างของฐานกว้างมันนิ้วกว่าเหมือนกัน
ครับ อืม ฉะนั้นน้ำหนักตัวนี้มันจะหนักกว่า
จะครอบอืม ตัวนี้สักห้าโล
ห้ากิโลประมาณนี้นี่ประมาณสอง
น่าจะสองโลสามโลได้เนี่ย
สองโลเบา
จะจะเบา
อาจารย์ครับ
ครับ
มันมีกับไม่มีนี่เอ่อมันความแตกต่างโดยหลักการก็คือเสียง
คือพูดถึงเอเบนโจสมัครเล่นเนี่ย
ครับ
ข้างในเห็นเห็นไหมข้างในจะมีเหล็กสองแกนนะข้างในเหล็กเหล็กสองแกนจับจับคอเนี่ยรุ่นรุ่นสมัครเล่นเนี่ยมันมีเหล็กแกนเดียวแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่มี
อ่า อืม
Tone Ring แต่ของมาแกนเป็นของญี่ปุ่นเนาะเขาจะมี
ครับ ครับ
Tone Ring เล็กๆทำพิเศษมา
อ่า
แล้วรุ่นอย่างเงี้ยเสียงถ้าฟังน้ำเผินเนี่ยเสียงมันจะใสปิ้งแต่บาง
อื
เสียงใสปิ้งบางแหลมบางเล่นแล้วเนี่ยถ้าเล่นกับตัวเองเนี่ยกับหูเลยรู้ว่าเออเนื้อเสียงมันมันไม่หนาเนาะ
ม ครับ อ่า อ่าคุณผู้ชมครับ
อ่า เสียงกลางจะเยอะ
แบนโจตัวนี้ยี่ห้อ Y เป็นของญี่ปุ่น
ครับ ญี่ปุ่นนะไม่ Japan
อายุนี่หลายปีแล้วนะ
แต่คุณภาพก็ดีครับโอเคแหละ
อ่า ผมอยากให้ลองก่อนมี Tone Ring แต่มีเล็กๆไม่ใหญ่อ่ะลองฟังเสียงดูครับคุณผู้ชมครับ
อ่าเล็กๆเองไม่ใหญ่
เล็กน้อยๆนะฮะไม่ไม่ใหญ่
เออเสียงใช่ไหมเสียงจะใส
อ่า
กิ้งแต่จริงแล้วเสียงจะบาง
อ่าทีนี้เพื่อยุติธรรมครับไม่ให้เอาเปรียบกันผมให้อาจารย์เล่นอีกตัวหนึ่งดีกว่าเพราะว่าถ้าผมเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่ยุติธรรมอีกนะฮะเพราะว่าต้องคนเดิมน้ำเสียงเดิมน้ำหนักเดิมอ่ะอาจารย์
เนื้อเสียงไม่หนา เคเคเค
ตัวนี้โอ้มันหนัก
อันนี้หนักเลย
<laughs> อันนี้เบาไปเลย
เออเบา
<laughs> อ่ะ ลองดูครับนี่ หนังตัวนี้จะเป็นหนังบางๆเอ้ยหนังหนังใสนะอาจารย์นะ
เป็นหนังแบบกระจกฝ้า
ครับ
ถ้าใสปิ้งเลยเนี่ย
อ๋อมันจะมีใสกว่านี้นะ
มีสายแบบกระจกเลยอ่ะอันนั้นเสียงก็จะเอ็กโคเยอะเสียงเสียงเสียงสะท้อนจะเยอะ
อืม หนังยิ่งยิ่ง
อันนี้คือหนังลายแบบ
ฝ้า
ฝ้า จะลดความป้องความกังวานเอ็กโคน้อยลงหน่อยนึง
อ่า ถ้าแบบนี้ล่ะแบบหนังแบบนี้ก็คือ
อันนี้หนังขาวด้าน
ขาวด้านนี้คือจะ
อ่าลดลดความกังวานลงอีก
อ๋อทุ้มทุ้มกว่า
จริงๆแล้วหนังแมนโจอ่ะ อ่าใช่
ทุ้มกว่า
แบนโจจริงแล้วหนังจะเป็นเดิมเลยเนื้อมันจะใสปิ้งเลยนะแล้วก็เขาจะเคลือบเคลือบลดความ
อ๋อ
ก้องของเสียงความดังของเสียงลงพอดีบางทีเล่นบางทีมันดังมากแล้วเสียงมันโอเวอร์
ครับ เออเออ มาเคลือบซะหน่อย
เคลือบหนาเคลือบด้านเคลือบขรุขระอะไรเงี้ยจะมีหลายแบบ
อ่า ครับ อืมอ่ะลองดูตัวนี้ โอ้โหเป็นไง เราจะได้ฟังออกชัดเลยนะครับว่า ความป้องของมันน่ะ
เอ่อมันจะกึ้งเสียงยาวๆลุ่มลึกนะ
อ่ะ
แล้วเนื้อเสียงจะหนาๆจะมีเหมือนจะมีเสียงโทนเบส
ครับเออมันเหมือนนะมันมีเบสขึ้นมาหน่อย
อ่าจะมีกลมกล่อมแล้วอุ่นๆอันนี้จะกิ้งบางๆเหมือนขี้หูเต้นอะไรเงี้ย
บางๆ <laughs> มันไม่มีเขาเรียกความอุ่นอ่ะ
เออมันอุ่นไม่มีแล้วก็
นะเออนี่นี่
เหมือนเหมือนเหมือนเราฟังวิทยุ เอ เอ็ม
เออ
เสียงแบบ
ไม่มีพลังเสียงเลย
อูเสียงมันไม่ไม่ไม่สเตอริโอพอพอมี
เออไม่สเตอริโอ
Tone Ring เนี่ยเสียงจะหนาจะมีจะมีแบบสเตอริโอหน่อยๆแล้วเสียงกุ้งอะไรอย่างงี้
อืม เนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน มันมีเขาเรียกสะท้อนอ่ะนะไอ้ตัวเหล็กที่อยู่ในนี้
ใช่ครับตัวเนี้ยตัวเนี้ยไอ้ Tone Ring เนี่ยเป็นเหล็กตัวเนี้ยมันเนื้อ เนื้อสารของแต่ละยี่ห้อเนี่ย จะเป็นความลับผสมไม่เหมือนกันอ่าสูตรขสูตรมันเหมือนระฆังดีๆของเบลเยียมระฆังกิ้งอ่าระฆังได้ดี
อาจารย์ เหมือนระฆังนะเออ แล้วมันมีรูด้วยนะ
ยี่สิบรูเนี่ย การที่มีรูเนี่ยคือให้เสียงมัน
มีตัว
มันออกถ้าเกิดไม่มีรูเสียงจะตัน
อ๋อ
เจาะรูให้มันเสียงมันพุ่งมาหน่อย
เจาะรูให้มันพุ่งอ่า
โฟขึ้นอะไรเงี้ยเออ
ครับนี่ฮะนะคุณ
ผมเคยเคยแบบ เจาะเองให้รูมากกว่าเดิมเจาะซ้อนๆโอ้โห
โอ้โหอาจารย์
เสียงมันมัน <laughs> ผมโฟ คืออยากทดลองนะเออเราเจาะเองว่ารูไม่ยี่สิบรูเราเจาะสักอีกสิบรูว่าเสริมเข้าไปอีกสิบรู
เออ เป็นไงอาจารย์
เออเสียงมันเหมือนบางลง
อ๋อจากผิดจากการคำนวณ
เสียงมันเหมือนเบาลงอะไร
ครับ
บางลงฟองฟองมันจะไม่ค่อยแน่นอะไรอย่างเงี้ยรูนี่มีความหมายนะแต่ละอย่างไม่ใช่ไปซีตัวมั่วมั่วแล้วไงลองดูอะไรเงี้ย
อืม ครับ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมครับเรื่องของโทนลิง